หลัง4รัฐมนตรีประกอบไปด้วยนายอุตตม สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสุวิทย์ เมษินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนายกอบศักดิ์ ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีใช้ช่วงเวลาก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีเข้าพบพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินานประมาณ 40 นาทีนะคะก็ลงมาแถลงการลาออกจากตำแหน่งโดยจะมีผลในวันพรุ่งนี้ค่ะเพื่อที่จะเดินหน้าทำงานการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐอย่างเต็มตัว นายอุตตมะกล่าวว่านายกรัฐมนตรีรับทราบแล้วพร้อมกับอวยพรให้ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติให้ประสบความสำเร็จและคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญส่วนที่เพิ่งประกาศลาออกในวันนี้เนื่องจากภารกิจที่ได้รับมอบหมายในตำแหน่งรัฐมนตรีที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะ นายอุตตมะบอกด้วยว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทาบทามพลเอกประยุทธ์เป็นหนึ่งในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคเนื่องจากต้องรอมติภายในพรรคก่อนแต่ยืนยันว่าไม่ช้าต้องได้ข้อยุติภายในวันที่ 4-8 กุมภาพันธ์นี้ที่ต้องส่งรายชื่อให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งส่วนจะส่งกี่รายชื่อขอให้สมาชิกของพรรคพิจารณาก่อน ด้านนายสนธิรัตน์พูดถึงการลาออกในครั้งนี้ว่าเป็นความต้องการของทั้ง4คนนะคะไม่ใช่เพราะแรงกดดันจากใครทั้งสิ้นเป็นเพราะอุดมการณ์ที่ต้องการทำเพื่อประเทศชาติต้องการทำงานอย่างโปร่งใสไม่เอาผลประโยชน์ของประเทศชาติมาเกี่ยวข้องจากนั้น4รัฐมนตรีถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกหน้าตึกไทยคู่ฟ้าและขึ้นไปสักการะท้าวมหาพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลนะคะขณะที่ท่าทีของนายกรัฐมนตรีก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ไม่ได้ปฏิเสธค่ะว่า4รัฐมนตรีทาบทามให้เป็นหนึ่งในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐแล้วหรือไม่พูดสั้นๆนะคะบอกว่าให้รอฟังค่ะ